สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สาม กับ สี่ นะครับผม สำหรับ สาม นะผมมา สอง สาม นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ สาม เก้า ในรอบพิเศษนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็มา สาม สี่ นะครับผมมาชุดคู่รูดเลยนะครับผมในรอบ ปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมแอดมินจะให้รูดอยู่ที่ ศูนย์ และก็ สี่ นะครับผม ศูนย์จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด และก็ ศูนย์ แปด นะครับผม สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า แปดสี่เจ็ด ห้าสี่หนึ่งนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ